หลาย ๆ ท่านเคยได้ยินเรื่องการหลอกลวงทางออนไลน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ซึ่ง ในเรื่องนี้นะครับก็ปรากฏในหน้าข่าวในสื่อต่างๆนะทุกวันนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนะครับอาชญากรรมเนี่ยก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะครับ การก่ออาชญากรรมในลักษณะของการหลอกลวงทางออนไลน์ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เกิดขึ้นในณปัจจุบันนะครับ โดยลักษณะของการกระทำผิดของการหลอกลวงทางออนไลน์เนี่ยก็อาจจะมีความผิดที่เป็นไปได้ทั้งสองรูปแบบนะครับ ก็คือเป็นการหลอกลวงต่อบุคคลโดยตรง หรือว่าเป็นการหลอกลวงต่อประชาชนทั่วไปนะครับ ซึ่งอาจจะปรากฏในหน้าสื่อโซเชียลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ก็ดีนะครับ หรือว่าในทาง LINE ก็ดีเนี่ยนะครับ ซึ่งเหล่านี้มันเป็นความผิดอาญานะฮะ ปกติเวลาเป็นความผิดอาญาขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าเป็นความผิดอาญาทั่วไปนะครับ ที่เป็นคดีความผิดอาญาแผ่นดินเนี่ย เราก็แจ้งความร้องทุกข์ได้ตามกำหนดอายุความนะฮะ แต่ถ้าเป็นคดีหลอกลวงที่เป็นลักษณะของการฉ้อโกงทางออนไลน์เนี่ยและเป็นการหลอกลวงที่เป็นการฉ้อโกงธรรมดานะฮะเขาเรียกการฉ้อโกงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 341 เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเป็นการฉ้อโกงที่เป็นความผิดต่อส่วนตัวนะฮะ เพราะฉะนั้นในการฉ้อโกงออนไลน์นะสัประเภทนี้เนี่ยนะฮะเราจะต้องแจ้งความร้องทุกข์นะครับต่อพนักงานสอบสวนภายใน 3 เดือนนะครับ นับแต่วันที่รู้เรื่องนะครับว่าคือเรารู้ว่าเราถูกหลอกลวงแล้ว แล้วก็รู้ตัวว่าคนหลอกลวงคือใครนะครับ ซึ่งเราต้องรีบดำเนินการนะครับให้แล้วเสร็จภายใน 3 เดือน ไม่ฉะนั้นจะขาดอายุความนะครับ ในการติดตามที่จะได้ทรัพย์สินคืนจากการถูกหลอกลวงนะครับ ก็มีผู้เสียหายหลายรายนะครับที่ได้รับการชดใช้ค่าเสียหายคืน หรือว่าติดตามเอาทรัพย์สินคืนได้นะครับ แต่ก่อนที่มันจะเกิดปัญหาตรงนั้นเนี่ยอยากให้เราป้องกันแล้วก็รู้ทันท่วงทีว่าเอ๊ะถ้าทำยังไงเพื่อไม่ให้เราถูกหลอกลวงนะครับ เราก็ต้องติดตามข่าวสารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องใน YouTube ก็ดี หรือข่าวสารในโลกออนไลน์ต่างๆนะครับ พวกนี้มันก็จะเป็นเกราะป้องกันเพื่อไม่ให้เราตกเป็นเหยื่อนะฮะ ถ้าหากเรารู้ว่าเนี่ยเราถูกหลอกลวงแล้วเนี่ยเราตกเป็นเหยื่อแล้วเนี่ยช่องทางที่เราสามารถจะรับความช่วยเหลือเนี่ยก็สามารถที่จะมาขอ ร้องเรียนนะครับ หรือขอความช่วยเหลือจากทางสำนักงานคุ้มครองสิทธิ์และช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัด ซึ่งมีทั่วประเทศเลยนะครับ สามารถขอเข้าไปขอความช่วยเหลือได้ โดยจะโทรศัพท์ไปที่สำนักงาน หรือจะ เดินเข้าไปขอความช่วยเหลือได้ก็ดีนะครับ สามารถทำได้เลยนะครับ รวมถึงการขอความช่วยเหลือในช่องทางออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตำรวจทางไซเบอร์นะครับ เราก็สามารถที่จะขอความช่วยเหลือได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับก็อยากจะให้ ทางท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมเนี่ยป้องกันแล้วก็ระวังไม่ให้เกิดเหตุร้ายลักษณะดังกล่าวขึ้นนะฮะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายที่